สวัสดีค่ะพบกับโบในช่อง Chanwoo Omma ค่ะ กลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันก่อนนอนนะคะ ทุกคนวันนี้ก่อนนอนก็มาอัปเดตสถานการณ์โควิดในเกาหลีให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตอนนี้ที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่มีการกลับมาระบาดรอบที่ 3 นะคะ ในเกาหลีนะคะ ก็ตอนนี้นะคะที่เกาหลีก็ถือว่าเป็นการกลับมาระบาดในรอบที่ 3 นะคะ ทุกคนตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็มีเพิ่มขึ้นมาวันละประมาณ 500 นะคะ ตอนนี้ก็ติดต่อกันมา 3 วันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะที่เกาหลีก็ประกาศเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ เป็นระดับที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือร้านอาหารเนี่ยก็แบบปิดไม่เกิน 3 ทุ่มนะคะ ถ้าเกิดหลัง 3 ทุ่มไปก็เป็นสั่ง Delivery นะคะ ก็คือสั่ง Take out ไปทานที่บ้านแทนนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟนะคะ ตอนนี้ก็ไม่อนุญาตให้นั่งในร้านนะคะ ก็ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็สถานบันเทิงนะคะ ก็มีการสั่งปิดชั่วคราวนะคะอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดออกไปที่สาธารณะนะคะ ต้องใส่แมสนะคะ ไม่ใส่แมสโดนปรับ 100,000 วอนนะคะ หรือประมาณ 3,000 บาทคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาตรการป้องกันของที่เกาหลีนะคะ เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้เดินทางไปที่บ้านแม่สามีมานะคะ ก็หลังจากที่เรากลับมานะคะ ก็มีการพบผู้ติดเชื้อในบริเวณบ้านเราด้วยนะคะบริเวณบ้านโบนี่แหละอ๋อสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ หรือว่าผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูโบก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าโบเนี่ยพักอยู่ในค่ายทหารของเกาหลีนะคะ เป็นค่ายทหารแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะค่ายทหารแห่งหนึ่งนะคะ ในเกาหลีนะคะ ก็คืออยู่บ้านพักแบบสวัสดิการนะคะ แล้วก็มีการพบเชื้อในกลุ่มของแบบทหารเขาเรียกว่าทหารอะไร ทหารฝึกทหารเกณฑ์หรือว่าทหารใหม่อะไรเขาเรียกว่าอะไรก็ <laughs> โบนั่นแหละนะคะ ก็ทหารเกณฑ์อ่ะโบทหารเกณฑ์แล้วกัน ก็เป็นการพบเชื้อในกลุ่มนี้นะคะ ตอนแรกก็มีผู้ติดเชื้อ 8 คน แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีการพบผู้ติดเชื้อเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้น่าจะประมาณ 20 คนได้แล้วนะคะ ที่เจอเชื้อนะคะทำให้ตอนนี้นะคะ โบก็ไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้นะคะ เพราะหลังจากที่มีการพบผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาก็มีการสั่งปิดค่ายเลยก็คือคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้านะคะ ตอนนี้โบก็เลยจำเป็นเหมือนต้องกักตัวนะคะ ก็คือต้องกักตัวอยู่บ้านเหมือนกันประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นผู้ต้องสงสัยไปด้วย ช่วงนี้นะคะโบก็จะอยู่บ้านเป็นหลักนะคะ คลิปของโบก็อาจจะเป็นคลิปที่อยู่แต่บ้านนะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ จริงๆเราก็กักตัวมาแล้ว 2 รอบนะคะ ก็จะเป็นเมื่อต้นปีรอบนึงเนาะกลางปีรอบนึง แล้วก็อันนี้มาสิ้นปีอีกรอบนึงนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะโบก็เคยกักตัวมาแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็จะหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ระยะเวลาในการปิดนะคะ เราก็อาจจะต้องอยู่อย่างนี้ไปถึงสิ้นปีเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมโบก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวโบก็ต้องขอตัวไปนอนแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ Good night นะคะทุกคน บ๊ายบาย อ๋อสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้โบด้วยนะคะ โอเค ไปนอนแล้วนะคะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย